นอกสังเวียนก็ไม่ธรรมดา บัวขาว กำปั้นมหาชนได้เลื่อนยศทางทหารเป็นร้อยเอกภาพ ดำ.com บัวขาวบัญชาเมฆนักชกขวัญใจชาวไทยหรือชื่อจริงนายสมบัติบัญชาเมฆที่มีตำแหน่งทางทหารเป็นนายทหารสัญญาบัตรยศสร้อยโทล่าสุดได้รับการประดับยศเลื่อนขั้นเป็นนายทหารสัญญาบัตรยศร้อยเอกเรียบร้อยแล้ว ซึ่งได้มีพิธีประดับยศไปเมื่อวันพุธที่ 25 ธันวาคม 2567 โดยมีพลโททวีพูลริมสาครผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนและพลตรีเกษมตราชูผู้บัญชาการศูนย์การกำลังสำรองทำหน้าที่ประดับยศด้วยตัวเองตามคำสั่งกระทรวงกลาโหมที่ 1465 2567 เรื่องเลื่อนยศนายทหารสัญญาบัตรสำหรับกำปั้นวัย 42 ปีได้เลื่อนยศในครั้งนี้เนื่องจากครบตามวาระตามเกณฑ์การเลื่อนยศนายทหารสัญญาบัตรของระเบียบกระทรวงกลาโหมหลังเข้ารับราชการมาเป็นระยะเวลากว่า 10 ปี ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานอกจากจะเป็นนักกีฬาแล้วยังมีหน้าที่เป็นตัวแทนของกองทัพบกในการร่วมทำกิจกรรมกับหลายหน่วยงานทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชน ผลงานการรับราชการที่ภูมิใจที่สุดคือได้เป็นส่วนหนึ่งของวิสัยทัศน์กองทัพบกคือนำมวยไทยไปใช้ในการฝึกของกองทัพบกและการฝึกร่วมผสมกับกองทัพต่างประเทศหลายครั้ง ปี 2023 การฝึกร่วมผสมครอบราโกล การฝึกผสมรหัสหนุมานกาเดียนระหว่างกองทัพบกไทยและกองทัพสหรัฐอเมริกา ปี 2024 การฝึกร่วมผสมครอบราโกล การฝึกผสมรหัสหนุมานกาเดียนระหว่างกองทัพบกไทยและกองทัพสหรัฐอเมริกา การฝึกผสมรหัสสไตรค์ 2023 ระหว่างกองทัพบกไทย กองทัพบกสาธารณรัฐจีน การฝึกผสมรหัสแชปเปอร์โกล 2024 ระหว่างกองทัพบกไทย กองทัพบก ออสเตรเลีย ประวัติการรับราชการ ร้อยเอกสมบัติบัญชาเมฆ ประจำแผนกฝึกศูนย์การกำลังสำรอง หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน ปี 2558 สิบตรี ปี 2560 สิบโท ปี 2562 อบรมนายทหารชั้นประทวนเลื่อนฐานะเป็นนายทหารสัญญาบัตรรุ่นที่ 46 ปี 2562 ร้อยตรี ปี 2565 ร้อยโท ปี 2565 หลักสูตรส่งทางอากาศรุ่นที่ 338 โรงเรียนสงครามพิเศษศูนย์สงครามพิเศษ ปี 2567 ร้อยเอก เครื่องคร่วงราชอิสริยาภรณ์ ตริตาภรณ์มงกุฎไทย ตม.จตุรถาภรณ์ช้างเผือก จช. เครื่องหมายแสดงขีดความสามารถของนักกระโดดร่มประจำกองทัพบก ร่มเอราวัณ A B1 หวกน้านักเรียน เครื่องหมายกระโดดร่มกองทัพสหรัฐ US Airborne เข็มเชิดชูเกียรติหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน นรด.เข็มพระราชลัญจกรสุมหังสาร เข็มวชิราวุธานุสรณ์ เครื่องหมายแสดงความสามารถพิเศษทหารพรานจู่โจม เครื่องหมายเชิดชูเกียรติทหารพราน เข็มอาสารักษาดินแดนสดุดี